สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาที่ บ้านสิงห์อารีนาเหมือนเช่นเคยครับ มาซ้อมบอลกับเด็กๆนะครับซ้อมบอลให้เด็กๆครับเพื่อนๆครับดูบรรยากาศครับ บรรยากาศฟุตบอลบ้านสิงห์อารีนาครับ มาซ้อมบอลกันนะครับอะคาเดมี่บ้านสิงห์ของเรา เพื่อนๆครับ มารับชมกันได้ครับ ดูครับเด็กๆของเราซ้อมกันขยันขันแข็งนะครับขยันขันแข็งฝึกซ้อมนะครับช่วงนี้ก็ช่วงวิ่งกัน ครับผมแล้วเจอกันครับครับสวัสดีครับ นี่ครับมาดูเด็กตอนนี้ก็มา ซ้อมวิ่งกันก่อนครับ พอซ้อมวิ่งเรียกกำลังกันก่อนนะครับ ตอนนี้ ครับ นี่ครับ มาดูโค้ชพี่ท่อ ซ้อมบอล pressing กันครับ นี่ครับ นี่ครับดูบรรยากาศ พี่ๆน้องๆซ้อม กันนะครับ วันนี้ ครับ
6 7 8 9 10ช้าๆก่อนนั่นแหละ
นี่ครับ โค้ชพิภาพ
มันจะได้กำลังขาหมดเลยครับ
สอนทักษะการ ครอบครองบอลนะครับ จะได้กำลังขานะครับ
20 ที ทำเลย1 2เนี่ย นั่นแหละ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 ไม่ต้องรีบ
นี่ครับ ซ้อมผู้รักษาประตูนะครับ
วิ่งออกมา วิ่งออกมารับนี้นะรับนี้นะ ไม่ใช่รับนี้นะให้รับนี้ก่อนนะเอามา เวลาเรารับนี่เราพี่โยนไปใช่ปะผ่อนด้วยเราผ่อนเขาหาตัวด้วยใช่ไหมล่ะเราไม่รับทื่อๆอ่ะโยนแล้วไหมโยนไอ้พี่มาโยนมา เนี่ยโยนมาปุ๊บดึงมาหาตัวด้วยใช่ปะพอเรารับทื่อๆอ่ะบอลมันก็เด้งจากมือเรา
นี่ครับ
เยี่ยม
นี่ครับการเทรนนิ่งผู้รักษาประตูครับ ให้ความว่องไว ในการ เข้าใจในการ เข้าใจการออกบอลนะครับรับบอลและออกบอล
รับอย่างนี้นะ รับอย่างนี้นะ
ครับ
วิ่งออกมาเลย
นะครับการเป็นการซ้อมการเข้าหาบอลนะครับ การเข้าหาบอลและการออกบอลเร็ว ดีมาก
ได้มาก เดินมา
เน้นทิศทางเน้นความตรง
เน้นมา แรงนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มา
ดีมาก
มา
ดีมากดีดีดีนะครับดีเตะพุ่งมาข้างหน้า
เออเนี่ย เยี่ยมเลยมาหน้า มาไป
มา นะครับนี่เล่นดึงชิงบอลกันครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เราดัก อย่าเราดักแล้วครับ
อ้าว
ไปนี่นะดูดิไป ดักนะโดนดักเอาไม่เข้ามาแย่งบอลเหรอ
มาก่อนครับ
เฮ้ย เฮ้ย ให้เลยเฮ้ย